คลิปนี้ห้ามพลาดอีกแล้วครับท่านผู้ชมผมจัด Vios สีขาวผ่อนสบายๆปีใหม่ๆมาให้พี่ๆรับชมสำหรับคันนี้เป็น Vios 1.5 ตัว Entry ครับคันนี้ได้รถปี 2020 เลยเลขไมล์อยู่ 100,000 กับอีก 20,000 โลเท่านั้นภายในหุ้มเบาะหนังมาให้เรียบร้อยสภาพดีสภาพเดิมครับรับประกันไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้เดี๋ยวเก็บงานนะครับปรับสภาพให้ใหม่รอบคันเลยนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับหรือสนใจนะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมคันนี้ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือ2ทุกท่านด้วยวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วในช่องต๊อบรถมือ2นะครับเจอกันอีกแล้วนะครับที่บริษัททออโต้อยู่ซอยสุวินทวงศ์1/1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับวันนี้นะครับผมจัดรถที่ประหยัดอึดถึกทนมาให้พี่ๆรับชมกันสำหรับคันนี้นะครับเป็น Vios 1.5 ตัว Entry คันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับแต่ได้ปีใหม่นะครับคันนี้ได้โฉมปี 2020 เลยนะครับเลขไมล์อยู่ 120,000 โลเท่านั้นนะครับเป็นรถบริษัทหมดสัญญาเช่ามือเดียวป้ายแดงครับนะแล้วก็ประวัติศูนย์ครบตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้นะครับแล้วก็รับประกันไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้แน่นอนกับราคาเสนอขายคันนี้เพียงแค่ 349,000 บาทเท่านั้นนะคันนี้ฟรีดาวจะตกผ่อนเดือนละประมาณ 10,000 กับฟรีดาวจะตกขออภัยครับวันนี้คันนี้ฟรีดาวจะตกผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 6,000 บาทตลอดอายุสัญญาเลยนะครับใครที่สนใจรายได้ขอประมาณ 12,000 13,000 ขึ้นไปเนี่ยสามารถมาจัดฟรีดาวได้เลยคันนี้ประมาณ 13,000นะฮะคันนี้ก็ถือว่าได้เป็นสีขาวหายากผ่อนสบายๆแล้วก็โครงสร้างเนี่ยโครงสร้างเดิมแน่นอนนะเดี๋ยวเก็บงานให้ใหม่รอบคันครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างไม่ได้สปาครับเดี๋ยวรายละเอียดมาดูกันว่าได้อะไรไปบ้างนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับออปชั่นฟังก์ชันเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะนะครับไฟหน้าเป็นแบบ multi reflector ครับตัวรถเนี่ยเป็นสีขาวนะครับรถยังไม่ได้ล้างนะครับ ไม่ได้สปายังไม่ได้เก็บงานเลยนะเดี๋ยวเราเก็บงานให้ใหม่รอบคันแล้วก็สปาให้รับรองว่าสวยแน่นอนคันนี้ราคานี้นะครับพร้อมเก็บงานปรับสภาพให้เราไม่ได้ขายตามสภาพนะครับท่านผู้ชม ในส่วนของตัวล้อเนี่ยเดิมๆเขาจะเป็นล้อแม็กกระทะนะเดี๋ยวมีฝาครอบให้นะครับทั้งหน้าหลังแล้วก็พร้อมทำสีฝาครอบให้ใหม่นะฮะพร้อมทำสีฝาครอบให้ใหม่ตัวนี้เป็น15นิ้วนะครับเป็นล้อกระทะ15นิ้วยางปี2023ครับคันนี้ยางยังดีสภาพกิฟนะตัวไหนที่แบบว่าดอกเริ่มหมดเดี๋ยวก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะเดี๋ยวขัดสีให้ใหม่รอบคันเนี่ยรอยพวกนี้เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวขัดให้ได้นะครับกระจกข้างเนี่ยครับมีไฟเลี้ยวให้ในตัวเรียบร้อยนะครับมือเปิดได้มาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะติดฟิล์มกระจกแท้เดิมทุกบานครับติดฟิล์มมาแล้วรอบคันด้วยกระจกเขาจะได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะท่านผู้ชมมาดูในส่วนภายในนะครับภายในเนี่ยตัวเบาะเนี่ยเดิมๆเขาจะเป็นเบาะผ้านะครับเจ้าของเก่าเนี่ยจะหุ้มเป็นเบาะหนังมาให้เรียบร้อยก็เดี๋ยวล้างทำความสะอาดสปาให้ตรงไหนที่มันแบบเหี่ยวย่นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ไปหนุนให้ใหม่ดูแลให้ใหม่นะครับพวงมาลัยนะครับตัวนี้เป็นแบบยูริเทนนะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัยยูริเทนนะครับหน้าจอตัวนี้นะครับเลขไมล์อยู่ 123,000 โลเท่านั้นนะวิทยุเครื่องเสียงเดิมจากโรงงานนะครับใช้งานได้ตามปกตินะฮะก็ถือว่าใครที่อยากไปได้ไปในส่วนของตัวไปติดตั้งจอ Android เพิ่มเติมเองก็ได้นะครับก็ แอร์เย็นเพลงเพราะใช้งานได้ตามปกติแอร์จะเป็นแบบ manual แบบนี้นะครับตัวนี้เป็นอุณหภูมิความเย็นตัวเกียร์นะเป็นเกียร์ออโต้นะครับตัวเกียร์ไม่มีปัญหาเลยใดนะครับใช้งานได้ทุกอย่างปกติเข้าง่ายนะครับเครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับตัวนี้นะเอกสารพวกสำเนาอะไรทุกอย่างมีให้ครบนะฮะด้านนี้ภาษีพรบเดี๋ยวต่อให้คันนี้หมดปี68นะไม่แน่ใจว่าเดือนไหนเดือนพฤศจิกายนนะฮะถ้าใกล้หมดแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะฮะเดี๋ยวต่อให้ใหม่ภาษีพรบเนี่ยครบๆนะหลังคาเนี่ยเป็นสีเบจนะฮะหลังคาเนี่ยไม่มีรอยยันรอยอะไรเลยนะท่านผู้ชมสวยกิ๊บเลยตัวเบาะนะเดี๋ยวทำความสะอาดให้รถเพิ่งเข้ามาจอดนะผมว่ามารีวิวให้พี่ๆรับชมแบบเข้าใหม่แบบนี้นะต้องบอกกันเลยว่าถ้าใครเนี่ยกำลังตามหานะครับเข้าจองก่อนเนี่ยก็มีสิทธิ์ก่อนนะฮะเดี๋ยวมาดูในส่วนของโครงสร้างกันกระจกนะฮะเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วก็ท่านผู้ชมนะฮะกระจกไฟฟ้าออโต้บานคนขับมี central lock เรียบร้อยนะฮะตัวแก้มด้านซ้ายด้านขวาครับสีเดิมจากโรงงานครับยังไม่มีการถอดทำสีใดๆนะครับโครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมครับแล้วก็ในส่วนของตัว เม็ดอาร์คด้านบนนะครับท่านผู้ชมนี่เม็ดอาร์คโครงสร้างสวยเดิมๆแบบนี้นะโครงสร้างเดิมๆกระดูกงูพวกนี้นะฮะเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหัวน็อตนะครับเสาบีนะฮะหัวน็อตก็โครงสร้างสวยนะครับไม่มีรอยแกะรอยขยับนะฮะติ๊กเกอร์อยู่ครบนะแล้วก็ในส่วนของตัวกลอนประตูเดิมแท้จากโรงงานนะฮะไม่มีการทำสีมานะสวยๆเดิมๆแบบนี้นะมาดูในส่วนของตัวด้านหลังกันนะด้านหลังเนี่ย Vios ผมบอกเลยว่าได้เครื่อง 1.5 และภายในเนี่ยเขาจะนั่งสบายกว่าถ้าเทียบกับ Yaris นะครับ Yaris Ativ นะอัตราเร่งดีกว่าด้วยนะครับนี่ดูนะครับและได้แบรนด์โตโยต้านะผมบอกเลยว่าแบรนด์โตโยต้าเนี่ยประหยัดอึดถึกทนนะฮะแล้วก็โครงสร้างพวกนี้เห็นไหมท่านผู้ชมโครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมนะคือแรกเข้านะตอนนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นสภาพแรกรับนะยังไม่ได้สปาหรือเก็บงานใดๆนะฮะเดี๋ยวหาฝาครอบมาใส่ให้แล้วก็เก็บงานสีให้ใหม่รอบคันนะฮะไฟท้ายสำหรับโฉมนี้แล้วเป็นโฉม Gen 4เป็นโฉม Gen สุดท้ายแล้วนะแล้วก็มีเก็บสีให้รอบคันนะท่านผู้ชมป้ายทะเบียนได้เลขนี้เลยนะเดี๋ยวเปิดด้านท้ายให้ดูกันว่าโครงสร้างด้านท้ายเนี่ยเป็นยังไงนะด้านท้ายเดี๋ยวเปิดให้พี่ๆรับชมเลยนะมาดูในส่วนของตัวด้านท้ายกันครับ ด้านท้ายเนี่ยนะฮะที่เก็บสัมภาระเนี่ยก็ถือว่ากว้างขวางนะครับบรรจุของได้เยอะแล้วก็โครงสร้างด้านท้ายครับนี่เห็นไหมท่านผู้ชมรอยซีลนะฮะเป็นซีลทางมะพร้าวแท้เดิมจากโรงงานในส่วนของพวกนี้เราทำความสะอาดล้างดูดฝุ่นให้ใหม่รอบคันสปาให้แบบเนี้ยบๆเลยเอาไปแบบสภาพพร้อมใช้นะฮะแล้วดูโครงสร้างด้านท้ายครับ ด้านท้ายไม่มีโดนครับเม็ดอาร์คเดิมครับคันนี้ทุกอย่างสีเดิมนะฮะแล้วก็หัวน็อตสวยใสครับไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคันนี้ต้องบอกเลยว่าได้สีขาวด้วยนะฮะดูรอยซีลกาวครับท่านผู้ชมซีลกาวเดิมๆนะมาดูส่วนฝั่งนี้กันนะครับรีวิวให้ดูแบบละเอียดแบบนี้เลยพี่ๆนะเหมือนพี่ๆมาดูรถจริงกันได้นะฮะหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับสวยใสนะครับได้สีขาวใครหาอยู่นะสีขาวต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดนะฮะและผ่อนแค่อยู่ 6,000 บาทตลอดอายุสัญญาเลยนะเดือนละ 6,000 บาทนะฮะรายได้ 13,000 มาจัดได้เลยรถที่ประหยัดอึดถึกทนเน้นใช้งานแบบว่า สบายๆเลยคันนี้บอกเลยว่าใช้งานไปอีกยาวๆนะฮะหัวน็อตเสาบีครับเดิมๆนะเช่นเดิมครับโครงสร้างเดิมๆแบบนี้สวยใสนะเรามีในส่วนของตัวเพจนี่เพจเดิมครับผลิตปี 20 จดทะเบียนปี 20 เลยนะครับแล้วก็เม็ดอาร์คด้านบนนะฮะเดี๋ยวให้ดูโครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมครับตะเข็บเม็ดอาร์คทุกอย่างนะครับรีวิวเหมือนพี่ๆมาดูรถจริงกันได้สนใจนะครับจองก่อนเนี่ยมีสิทธิ์ก่อนนะสีขาวตอนนี้ผมมีสีขาวตัวมิดกับตัว Entry นะฮะตัวนี้นะถ้าตัวมิดเนี่ยราคาจะอยู่449ได้ปี22ไมล์ 70,000 นะฮะมันก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 คันนี้เนี่ยจะผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 นะ 6,000 6,000 ต้นๆเอง 6,000 นิดๆนะคันนั้นจะผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ปลายเกือบ 8,000 เลยนะฮะตัวนู้นได้ปีใหม่ไม่น้อยแต่คันนี้ก็ถือว่าได้โฉมเดียวกันปี 20 นะฮะปี 20 คันนั้นปี 22 เป็นโฉมเดียวกันเลยนะฮะเดี๋ยวพาพี่ๆรับชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันนะฮะต้องบอกเลยว่าคันนี้ก็เพิ่งแรกเข้าสภาพสวยนะผมรับประกันบอดี้เดิมนะเดี๋ยวพาพี่ๆรับชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์กัน มาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันนะครับคันนี้เครื่องยนต์เป็น Duo VVTi นะครับคันนี้ขนาด 1,500 ซีซีครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินตัวเครื่องยนต์เนี่ยผมบอกเลยว่าสภาพดีมากนะเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้แล้วเครื่องยนต์บล็อกเนี้ยประหยัดนะครับอึดถึกทน maintenance ถูกนะครับอะไหล่หาง่ายเข้าศูนย์บริการแต่ละทีเนี่ยบอกได้เลยว่าประหยัดสุดๆนะมาดูโครงสร้างกันครับนะโครงสร้างเนี่ยสีเดิมครับไม่มีการไล่คันหน้ามาทำคันหน้ามาแต่อย่างใดไฟหน้าแท้เดิมจากโรงงานครับนะตัวน็อตนะแก้มซ้ายแก้มขวาสีเดิมนะครับคันนี้แล้วก็ยันในส่วนของตัวฝากระโปรงเห็นไหมท่านผู้ชมฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานครับเดี๋ยวล้างขัดเคลือบสีให้รอบคันเลยนะฮะคันหน้าพวกนี้เดิมแท้นะครับเดิมเลยเครื่องยนต์เนี่ยผมสตาร์ทรถอยู่นะเครื่องยนต์เนี่ยไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มเลยนะโครงสร้างเดิมกิ๊บๆแบบนี้นะใครที่กำลังมองหายางซุ้มโช้คเนี่ยก็ไม่มีฉีกขาดนะฮะแล้วก็เดี๋ยวในส่วนของตัวเครื่องยนต์ถ่ายน้ำมันเครื่องให้แบตเตอรี่ดูแลให้ใหม่หมดสปาให้แบบกิ๊บๆเลยเอาไปเหมือนรถมือหนึ่งป้ายแดงในราคารถมือสองเลยนะท่านผู้ชมดูนะหัวน็อตสวยใสครับไม่มีรอยแกะรอยขยับยันด้านในนะครับบอกได้เลยว่าโครงสร้างสวยโครงสร้างเกรด A นะครับแล้วก็ด้านบนติ๊กเกอร์คำเตือนอยู่ครบเลยเม็ดอาร์คเดิมแท้จากโรงงานซีลกาวด้านบนเป็นซีลกาวเดิมแท้เหมือนเดิมเช่นเคยครับใครที่กำลังมองหานะครับ Vios สีขาว 1.5 ตัว Entry อยู่ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ 6,000 บาทจัดคันนี้ได้เลยไมล์แค่ 120,000รับประกันไมล์แท้ไมล์เดิมแล้วก็รับประกันโครงสร้างด้วยของเรานะครับมีบริการตรวจรถให้ 215 จุดจากบริษัทกลางนะครับมีใบเซอร์ออกการันตีให้ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้แน่นอนนะครับกับค่าตัวแค่ 349,000 ฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละประมาณ 6,000 ตลอดอายุสัญญาเลยใครอยากเป็นเจ้าของนะครับรีบจัดรีบจองทักเข้ามาได้เลย 0622690550 นะครับ แอดไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เร่งด่วนโทรติดต่อหาผมได้เลยหรือใครนะครับอยากนัดเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันก่อนได้นะต้องบอกก่อนเลยว่าที่บริษัทเรานะครับรถเนี่ยมาไวไปไวจริงๆนะเพราะเซลล์มีหลายท่าน20กว่าท่านเลยนะครับมีผมเนี่ยมาเลยมารีวิวให้แบบแรกรับให้พี่ๆรับชมก่อนใครเพราะบางทีนะครับก่อนสปาเนี่ยแป๊บเดียวติดจองแล้วนะครับยังไม่ได้เก็บงานไม่ได้ปรับสภาพเลยแป๊บเดียวรถติดจองแล้วแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าสามารถจองผ่านออนไลน์มาเข้ามาได้นะครับหรือว่าใครที่อยากจัดไฟแนนซ์ครับเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีทั่วประเทศไทยนะครับดอกเบี้ยพิเศษมีให้ด้วยเริ่มต้น4ปี 2.79% มีประกันเครื่องเกียร์ให้1ปี 10,000 กิโลเมตรนะครับถ้าใครอยากเป็นเจ้าของนะครับรีบติดต่อเข้ามานะสำหรับวันนี้ขอตัวลาพี่ไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม เดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตรถสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ